เรือยอชต์หรูเต็มไปด้วย สาวสวยมากมายจู่ๆก็ถูกโจมตี พื้นเรือถูกย้อมแดงด้วยเลือดทันที เมื่อเห็นนักฆ่าขึ้นมาบนเรือ เหล่าสาวๆก็ช็อกจนแทบขยับไม่ไหว พอได้สติกลับมา ก็รีบวิ่งหนีเข้าไปในห้องโดยสาร ในจังหวะนั้นเองหญิงสาวสวมหมวกชื่อ อีวอนรีบเรียกอีกคนหนึ่ง ด้วยสีหน้าตื่นตระหนก เร่งให้เธอหาทางติดต่อกับแคส แต่ยังไม่ทันขาดคำ เสียงปืนก็ดังสนั่นขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งคู่ทำได้เพียงรีบกล่าวคำลาจาก หญิงสาวคนนั้นกระโดดลงทะเลทันที และหนีรอดไปได้ ส่วนอีวอนถูกกระสุนจากนักฆ่ายิงเข้าที่เอว ร่างกายไม่สามารถขยับเขยื้อนได้อีก จากนั้นนักฆ่าค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ แล้วหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา จากปลายสายอีกฝั่งหนึ่ง เป็นเสียงของชายแปลกหน้า ที่ดังขึ้นอย่าง แอล เอ็น เอช ลัง เขากลางพูดว่า อีวอนไม่ควรสืบเรื่องเขาและพวกพ้อง มิฉะนั้นโศกนาฏกรรมในวันนี้คงไม่เกิดขึ้น เมื่อชายคนนั้นพูดจบนักฆ่าก็เหนี่ยวไกทันที แน่ใจว่าทุกคนบนเรือยอชต์ตายหมดแล้ว เขารีบสตาร์ทเรือเร็ว ออกค้นหาผู้หญิงที่กระโดดลงทะเลหนีไป ในฐานะนักฆ่ามือหนึ่ง เขาต้องเก็บกวาดให้สิ้นซาก ไม่ปล่อยให้มีภัยแฝง ในขณะนั้นมิการอดตายหวุดหวิดและขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย เธอรีบหากุญแจรถเจอ แล้วขับรถของพวกเขาออกจากท่าเรือไป ในเวลาเดียวกัน คนที่อีวอนพูดถึง ก็กำลังเตรียมอาหารสำหรับงานปาร์ตี้ของลูกๆ จากท่าทางที่คล่องแคล่วของเขา เห็นได้ชัดว่าเป็นคนมีประสบการณ์สูง กล่องอาหารสามกล่องถูกแพ็คเรียบร้อย เด็กๆดีใจจนปรบมือร้องเฮด้วยความสุข ตั้งตารอจะได้แบ่งปันกับเพื่อนๆ บนใบหน้าของแคสก็เปื้อนยิ้มแห่งความสุข แต่พอส่งลูกสาวทั้งสองออกไปเขา ก็เห็นข่าวบนหน้าจอโทรทัศน์ ข่าวรายงานว่า ซี ไอ เอ ได้เปิดการสอบสวนต่อผู้อำนวยการของหน่วยข่าวกรอง และผู้รับเหมาด้านกลาโหมสองที่มีความสัมพันธ์ผิดกฎหมายกับเขา แคสได้ยินแล้วก็ขมวดคิ้วทันที เมื่อได้ยินคำอย่างทุจริต เขาก็ปิดโทรทัศน์ทันที จากนั้นเดินลำพังเข้าสู่ห้องซ้อมมวย เขาใช้การชกที่เหงื่อท่วมตัว เพื่อระบายความหงุดหงิด ในใจมีชายคนหนึ่งที่ยืนเชียร์อยู่ด้านนอกเวที ด้วยความตื่นเต้นสุดขีดเมื่อเห็นแคสคว้าชัยชนะ เขายิ่งปรบมือโห่ร้องดังขึ้น พร้อมพูดว่าน่าเสียดายที่คนเก่งอย่างนายต้อง retire แท้จริงแล้วแคสเคยเป็นสายลับฝีมือฉกาจของ เอฟ บี ไอ มาก่อน แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคุณพ่อเต็มเวลา เพื่อนร่วมงานเก่าอย่างไม่รู้สึกเสียดายแทน แต่แคสกลับบอกว่าเขามีความสุขกับชีวิตปัจจุบันมาก เขาเคยอุทิศตนเพื่อประเทศชาติ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย อย่างไรก็ตามหลังจากคิดทบทวนอย่างรอบคอบความรู้สึกรับผิดชอบในใจ ก็ไม่อนุญาตให้เขานั่งเฉยๆได้ ดังนั้นเขาจึงติดต่อซูซานผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ เพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ที่จะกลับมาทำงาน แม้ว่าเพราะต้องเลี้ยงลูกสาวทำให้เขายากจะทำงานเต็มเวลาได้ เหมือนก่อนหน้านี้ แต่ตั้งแต่เห็นข่าวทางทีวีว่า ปัญหาการคอร์รัปชัน ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เขาก็อยากทำอะไรสักอย่างสำหรับสายลับฝีมืออย่างแคสที่เสนอตัวกลับมา ซูซานเองก็ไม่มีเหตุผลจะปฏิเสธ แต่เธอยังคงกำชับเขาว่า ควรปรึกษาครอบครัวให้ดีก่อน ค่อยตัดสินใจขั้นสุดท้าย ภรรยาของแคสเคยบอกว่าวิธีดีที่สุด ในการรับใช้ประเทศคือการเป็นพ่อที่ดี บ่ายวันนั้น แคสตั้งใจจะถามความเห็นลูกสาวบนโต๊ะอาหาร แต่เมื่อมองสองเด็กหญิงที่สูญเสียแม่ไป เขาก็ไม่กล้าเอ่ยปากในที่สุด ในเวลาเดียวกันชายใส่แว่นดำซึ่งเป็นคนสั่งฆ่า อีวอนได้นัดพบชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่โคลอมเบียพร้อมคำถามแฝงในทำให้ชายหนุ่มหวาดกลัวจนตัวสั่น เขาบอกว่าสินค้าที่อีกฝ่ายต้องการล่าช้าออกไป และต้องการเวลาเพิ่ม พูดจบไม่นานใบหน้าของชายใส่แว่นดำก็เย็นชา เขาลุกขึ้นในไฮยูให้ชายหนุ่มดื่มกาแฟ อีกฝ่ายทำได้แค่สั่นๆทำตามด้วยความหวาดหวั่น จากนั้นชายใส่แว่นดำเก็บซ่อนความไม่พอใจไว้ แล้วนัดเจอใหม่ในวันจันทร์ ชายหนุ่มคิดว่าเรื่องจบลงแล้ว ก็ถอนหายใจโล่งอก ลุกขึ้นเตรียมขอตัวกลับ แต่ไม่ทันไร ชายใส่แว่นดำชักปืนออกมายิงทันที ส่งเด็กหนุ่มที่กล้าล้อเล่นกับเขาขึ้นสวรรค์ จากนั้นเขาโทรหาใต้บัญชาชื่อนาโช สั่งให้ไปท่าเรือเอาสินค้าด้วยตัวเอง และตามหาหญิงสาวที่รอดหนีไป เพื่อฆ่าเธอด้วยมือตัวเองปิดปากทุกอย่าง ในขณะเดียวกันมิกะก็ขับรถไปยังปั๊มน้ำมันข้างทางเพื่อเติมเชื้อเพลิง ไม่คาดคิดว่าเมื่อเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ พนักงานขายกลับมองเธอด้วยสายตาประหลาด แล้วถามว่าเธอต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ มิกะไม่เข้าใจอะไรเลย แต่ก็ปฏิเสธไมตรีนั้น จากนั้นหยิบบัตรเครดิตออกมาชำระเงิน เธอไม่รู้เลยว่า การรูดบัตรครั้งนี้ทำให้ลูกน้องของชายใส่แว่นดำสามารถระบุตำแหน่งเธอได้ทันที เขารีบติดต่อกับนาโช แล้วส่งที่อยู่ไปให้ จากนั้นชายใส่แว่นดำบอกว่าในเมื่อเจอตำแหน่งแล้ว ก่อนอื่นกำจัดเธอเสียก่อนแล้วค่อยไปเอาสินค้าที่ท่าเรือ นาโชได้ยินก็รับคำทันที ไม่นานหลังจากนั้น เขาพร้อมนักฆ่าอีกคนชื่อซาโลก็ออกเดินทาง ขับรถมุ่งหน้ามาที่ปั๊มน้ำมัน เพื่อไม่ให้ผิดสังเกต นาโชจึงเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเพียงลำพัง แต่ตอนนั้น ในร้านมีเพียงพนักงานนั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ ไม่เห็นมิกะอยู่ที่ไหน นาโชจึงมองไปรอบๆอย่างไม่เป็นมิตรนัก แล้วบังคับให้พนักงานเปิดภาพจากกล้องวงจรปิด แต่พนักงานกลับปฏิเสธ โดยอ้างว่าไม่มีอำนาจทำเช่นนั้น ขณะที่นาโชกำลังสอดส่องไปรอบๆ ซาโลก็ผลักประตูเข้ามาทันที บอกว่าตัวเองหิวและอยากซื้อของกิน เมื่อเห็นรูปร่างสูงใหญ่กำยำของอีกฝ่าย พนักงานขายก็รีบเปลี่ยนท่าที ทำเป็นฉลาดบอกว่าจำรหัสกล้องวงจรปิดได้แล้ว ทันที จากนั้นเขาก็พาทั้งสองเข้าไปในห้องด้านใน เพื่อเปิดภาพบันทึกที่มิกามาซื้อของเมื่อเช้านี้ เมื่อยืนยันภารกิจเสร็จเรียบร้อย นาโชก็รีบใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปเอาไว้ แล้วโทรรายงานเจ้านายของตน และได้รับคำสั่งให้ไล่ล่าต่อไป พนักงานขายคิดว่าตัวเองหมดหน้าที่แล้ว จึงลุกขึ้นจะกลับไปทำงาน แต่พวกนักฆ่าโหดเหี้ยมแบบนี้ จะปล่อยให้มีพยานได้อย่างไร ทันทีที่พนักงานเดินไปถึงประตู ซาโลก็ยกปืนขึ้นอย่างไร้ปราณี ยิงเขาตายคาที่ อีกด้านหนึ่งมิกะขับรถไปถึงบ้านไม้หลังหนึ่ง เธอค่อยๆค้นหาตามกระถางดอกไม้หน้าบ้าน และในที่สุดก็เจอกุญแจบ้าน หลังจากค่อยๆเปิดประตูเข้าไป มิกะก็มองไปรอบๆด้วยความระแวดระวัง ในหัวเธอเอาแต่คิดถึง แอล ไอ ดี เอ็น ของอีวอน ที่ได้ฝากไว้ก่อนหน้านี้ ท้ายที่สุดเธอก็พบ กระเป๋าเอกสารใบหนึ่งในเตาผิง ข้างในมีโทรศัพท์ฝาพับและเอกสารชุดใหญ่ ที่เธออ่านไม่เข้าใจ โชคดีที่บนกระเป๋ามีเบอร์ติดต่อไว้ มิการีบเปิดเครื่องโทรศัพท์แล้วโทรออก ในเวลาเดียวกันแคสกำลังจัดบ้านอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงกริ่งโทรศัพท์คุ้นเคยดังขึ้น เขาเดินตามเสียงขึ้นไปบนชั้นสอง แล้วพบว่านั่นคือโทรศัพท์ภารกิจเก่า ที่เขาไม่ได้ใช้มานาน ตอนนี้มันกำลังดังขึ้นเขาจึงกดรับทันที ไม่คาดคิดปลายสายกลับเป็นเสียงของหญิงสาวคนหนึ่ง
ว่า
เธอแนะนำตัวว่าชื่อมิกะ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก อธิบายว่าป้าของเธอชื่ออีวอนได้บอกให้มาในบ้านหลังนี้ แล้วโทรหาคนชื่อแคส เมื่อได้ยินชื่อเพื่อนร่วมงานเก่า แคสก็รีบถามทันที ว่าเธอตอนนี้ปลอดภัยหรือไม่ มิกะฟังแล้วเสียงก็สั่นเครือ เธอเล่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนเรือยอชต์อย่างละเอียด ทุกขั้นตอน จากนั้นก็ถามแคสเหมือนนกไร้รัง ว่าตนควรทำอะไรต่อไป เผชิญกับเสียงร้องขอแทบสิ้นหวังของมิกะ แคสนิ่งไปครู่หนึ่ง ท้ายที่สุดก็ไม่อาจทนเฉยได้ แต่ก่อนจะช่วยเหลือ เขาก็พูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดว่า ถ้าอยากให้เขาช่วย เธอต้องทำตามทุกอย่าง และร่วมมืออย่างเต็มที่ เมื่อมิกะตอบตกลงอย่างหนักแน่น แคสก็รีบถามรายละเอียดเส้นทางการหลบหนีทั้งหมด พอรู้ว่าเธอใช้บัตรเครดิตระหว่างทาง เขาก็เข้าใจทันทีว่าเกิดเรื่องร้ายแล้ว บอกว่าเธอต้องถูกตามรอยแน่นอน จากนั้นเขารีบสั่งมิกะ ให้ปิดไฟทั้งหมดในบ้านไม้ หามุมที่ปลอดภัยซ่อนตัว และสัญญาว่าจะมาถึงภายในหนึ่งชั่วโมง วางสายแล้วแคสตรงไปที่ห้องเก็บอุปกรณ์ หยิบเอาอาวุธและชุดเก่าตอนทำงานเอฟบีออกมา จากนั้นก็ขับรถไม่หยุดมุ่งหน้าไปบ้านไม้ ที่มิกะซ่อนตัวอยู่ แต่ตอนนี้นาโชกับซาโลก็มาถึงก่อนแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา นาโชตัดสินใจลงมืออย่างรวดเร็ว เขาจะฆ่ามิกะแล้วรีบไปท่าเรือเอาของ ทั้งสองค่อยๆย่องเข้าไปใกล้บ้านไม้ นาโชเข้าไปก่อนส่วนซาโลก็แอบในความมืดเพื่อเฝ้าระวัง เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หัวใจของมิกะแทบจะกระเด็นออกมา เธอรีบคว้าแก้วน้ำใบหนึ่งขึ้นมา เพื่อป้องกันตัว แต่เสียงนั้นยังเข้าหูของนาโชจนได้ โชคดีที่ในตอนนั้นแคสก็มาถึงบ้านไม้พอดี กำลังจะเปิดประตู เขากลับถูกซาโลที่ยืนเฝ้าอยู่นอกบ้านเห็นเข้า ทั้งสองจึงเปิดฉากยิงกัน อย่างไรก็ตามพวกเขาสูสีกันไม่มีใครบาดเจ็บ เห็นดังนั้นซาโลจึงเก็บปืนไปแล้วพุ่งเข้ามาสู้ตัวต่อตัวกับแคส ด้วยความได้เปรียบด้านพละกำลังซาโลกดแคสลงได้อย่างง่ายดายแต่แคสใช้จังหวะนั้นคว้ามีดพกออกมา แทงเข้าที่ต้นขาของซาโลแล้วพลิกกลับควบคุมตัวเขาตามมาด้วยหมัดและเตะไม่ยั้ง ไร้ความปราณีจนอีกฝ่ายล้มกระแทกลงแรง เมื่อแน่ใจแล้วว่าอีกฝ่ายสิ้นใจแคสก็รีบพุ่งเข้าไปในบ้านไม้ ขณะเดียวกันในมุมหนึ่งนาโชพลาดการคว้ามิกาไว้ มิกาฉวยโอกาสนี้ขว้างแก้วน้ำใส่หัวเขาเต็มแรง จากนั้นตอนเขาเจ็บปวดล้มลง เธอก็ฟาดแก้วนั้นซ้ำลงบนหัว ทำให้เขาสลบไปทันที ในจังหวะนั้นเองแคสก็เข้ามาถึง เห็นมิกากำลังโฮเอ็นจีโลเอ็นถือปืนจ่อใส่เขา เขารีบอธิบายตัวตนของตน แล้วค่อยๆเอาปืนออกจากมือเธอ ส่งสัญญาณให้มิการีบตามตนออกมา เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นรถของแคสวิ่งออกไป กลางความมืดรู้ว่าตัวเองรอดพ้นอันตรายชั่วคราว จิตใจของมิกาก็เริ่มสงบลง เธอรีบเล่าให้ฟังว่า นักฆ่าที่เธอฟาดสลบไปนั้น ก็คือคนที่ฆ่าอีวอนป้าของเธอบนเรือยอชต์วันนั้น แคสได้ยินเช่นนั้นก็ไม่ถามต่อ เพียงบอกมิกาว่า ตอนนี้ปลอดภัยแล้วให้หายใจลึกๆและผ่อนคลายในตอนนั้นมิกาถึงรู้ความจริงว่าป้าของเธอไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐธรรมดา แต่เป็นสายลับ เอฟ บี ไอ ตัวจริง และยังเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าของแคส ส่วนเอกสารที่เธอพบเจอ อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ป้าของเธอถูกลอบสังหาร ยังไม่ทันได้ย่อยข้อมูลเหล่านี้ แคสก็หยุดรถที่หน้าร้านสะดวกซื้อ ซึ่งมิกาเพิ่งเติมน้ำมันไปก่อนหน้านี้ บอกว่าเขาต้องเข้าไปเอาของบางอย่าง แต่เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป กลับพบว่าข้างในไม่มีใคร มิกาตกใจรีบลงจากรถตามไปดู ทันทีที่เข้าไปเธอก็เห็น พนักงานขายนอนจมกองเลือดหลังชั้นวาง เห็นเลือดนองพื้น แคสก็รู้ทันทีว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เขารีบคว้ากระเป๋าสีแดง บนชั้นสูงสุด ส่งสัญญาณให้มิการีบตามออกมา เมื่อถึงที่ปลอดภัย แคสก็รีบพลิกดูเอกสารที่มิกาเอามา แล้วพบว่าอีวอนเคยสืบเรื่องบางอย่างไว้จริงๆนั่นจึงเป็นเหตุให้เธอถูกลอบสังหารและตอนนี้เขาก็มั่นใจได้แล้วว่าพวกมันจะไม่มีวันปล่อย มิกาให้รอดไปแน่นอน ส่วนตัวเขาเอง ที่เลือกเข้ามาเกี่ยวข้องก็ย่อมจะถูกจัดการไปพร้อมกับเธอด้วย แต่แคสไม่สนใจกลับปลอบมิกาอย่างอ่อนโยน ว่าไม่จำเป็นต้องหวาดกลัว แม้ว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น กับอีวอนวันนั้นแต่เธอเคยช่วยเขาและลูกสาวของเขา ให้ผ่าน ที เอช ไอ จี เอ็น โคคอนดังนั้นครั้งนี้เขาก็จะต้องปกป้อง มิกาให้ปลอดภัยและเปิดโปงความจริงทั้งหมด ในขณะเดียวกันเมื่อรู้ว่านาโชไม่เพียงทำงานล้มเหลว แต่ยังเสียมือขวาคนสนิทอย่างซาโลไป ชายแว่นดำก็โกรธจัด เขาตะคอกว่านี่เป็นครั้งที่สามแล้ว ที่นาโชทำพัง แถมของที่ท่าเรือก็ยังไม่ได้มา แล้วจะอธิบายกับเจ้านายใหญ่ข้างหลังได้อย่างไร นาโชได้ยินก็รีบขอโทษ สาบานว่าจะทำภารกิจให้สำเร็จแน่นอน แต่ไม่ทันที่คำจะจบ ชายแว่นดำก็คว้าขวดเบียร์ฟาดเข้าหัวเขา จากนั้นชี้ไปที่นาโชที่นอนสลบ พูดด้วยน้ำเสียงโหดเหี้ยมว่าคราวหน้า ถ้ายังพลาดอีกจะทุบหัวให้แหลก อีกด้านหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของลูกสาวทั้งสอง แคสเคาะประตูบ้านเพื่อนสนิทในตอนกลางคืน บอกว่าจะพาเด็กๆไปพักผ่อนทันที แต่วันรุ่งขึ้น รถวิ่งไปบนถนนลูกรังครุขระ ลูกสาวคนเล็กอดถามแคสไม่ได้ว่าทำไมพ่อถึงกลับไปทำงานกับ เอฟ บี ไออีก ทั้งที่เคยสัญญากับแม่ที่จากไปแล้วว่า จะไม่ทำเช่นนั้นอีกเลย แคสได้ยินก็ได้แต่ ฝืนยิ้มอธิบายว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แต่เขารู้ดีว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่คือถูกต้อง รถจอดหน้าบ้านหินหลังเล็ก ซึ่งจะเป็นที่หลบภัยของพวกเขาในช่วงนี้ หลังจากจัดที่อยู่ให้สามสาวเรียบร้อย แคสก็ทิ้งปืนไว้ให้มิกะ ฝากเธอดูแลลูกสาวสองคนของเขา และบอกว่าได้ติดต่อเพื่อนร่วมงานไว้แล้ว คนคนนั้นจะนำอาหารและของใช้มาทีหลัง หลังจากกำชับทุกอย่างเสร็จสิ้น แคสก็หันหลังออกจากที่หลบภัย เตรียมตัวไปจัดการศัตรูเพียงลำพัง แต่เพิ่งก้าวออกมา เขาก็เห็นลุกมาถึงแล้ว พร้อมข้อมูลที่เขาสืบมาได้ ข้างในเป็นอีเมลลับ แคสเพียงแค่เข้าสู่ระบบบัญชี เอฟ บี ไอ ของเขา ก็สามารถเปิดดูทั้งหมดได้ แทบจะพร้อมกันนั้นเอง นาโชก็มาถึงท่าเรือ และเอาของที่ชายแว่นดำพูดถึงมาได้ เมื่อแน่ใจว่าการขนส่งไม่มีปัญหาอะไร ชายแว่นดำก็ถอนหายใจโล่งอก จากนั้นกำชับนาโชว่าต้องหาทางกำจัดมิกะกับแคสให้ได้ แต่พอวางสาย นาโชก็ขมวดคิ้ว รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายดายเลย แต่เขาก็ยังจำคำสอนว่าต้องถอนรากถอนโคน หลังจากส่งของเสร็จเขาก็ฆ่า คนที่ช่วยขนส่งทันที แต่ทันใดนั้นโทรศัพท์ของชายแว่นดำก็ซื้อโทรมาเร่งของ ด้วยน้ำเสียงกดดันเร่งรัดอย่างหนัก ทำให้เขาไม่อาจผัดผ่อนได้อีก ต้องหาทางจัดการให้เรียบร้อยโดยเร็ว ชายแว่นดำทำได้เพียงสัญญา ว่าจะส่งมอบสินค้าให้เร็วที่สุด ในเวลาเดียวกันนั้น นาโชก็ยิ่งรู้สึกไม่พอใจกับเจ้านายของตน อีกด้านหนึ่งแคสกลับมาบ้านเปิดคอมพิวเตอร์ เข้าสู่บัญชี เอฟ บี ไอ ของตัวเองและเปิดไฟล์สำเร็จ ซึ่งเป็นไฟล์ที่ถูกเข้ารหัสไว้ตอนที่ส่งให้เขา ข้างในมีหลักฐานทั้งหมด เกี่ยวกับอาชญากรรมของแก๊งที่อยู่เบื้องหลังชายแว่นดำ แต่ขณะที่เขากำลังตรวจสอบอย่างรวดเร็ว บนจอภาพวงจรปิดกลับปรากฏเงาของนักฆ่าสองคนพร้อมอาวุธ ในนั้นมีนาโชผู้ที่เคยล่ามิกะ แคสเห็นเช่นนั้นรีบคว้าปืนบนโต๊ะแล้วค่อยๆเดินไปทางประตู ด้วยท่าทางระมัดระวัง ใช้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ส่งมาบนโทรศัพท์มือถือ เขาสามารถระบุตำแหน่งของนักฆ่าได้อย่างแม่นยำ ไม่มีพลาด จากนั้นเขาขว้างระเบิดควันลงไปที่ชั้นล่างอย่างเด็ดขาด นักฆ่าผมเปียเพิ่งเปิดประตูเข้ามา ก็มองอะไรไม่เห็นถูกควันบังสายตาแคสรีบยิงจากชั้นบนลงมา ใช้ความได้เปรียบของพื้นที่โจมตีไม่ทันตั้งตัว แม้ฝ่ายนั้นยังพุ่งขึ้นมาบนชั้นสองแต่แคสก็ไวพอที่จะชิงปืนไปได้ และในการต่อสู้ระยะประชิดแคสก็เป็นฝ่ายได้เปรียบอีกครั้ง จัดการล้มคู่ต่อสู้ลงบันไดได้อย่างรวดเร็ว นักฆ่าผมปีหมดสติในทันทีหลังการปะทะรุนแรง แคสเห็นแล้วก็คว้าปืนที่ตกอยู่ขึ้นมา เดินเข้าไปใกล้แล้วยิงซ้ำสองนัดปิดบัญชี จากนั้นเขารีบหันไปเผชิญหน้ากับนาโชที่กำลังบุกเข้ามายิงปะทะกันดุเดือด หลังจากยิงพลาดไปหลายครั้งทั้งสองก็เริ่มเล่นเกมแมวจับหนู โชคดีที่แคสมีประสบการณ์โชกโชนเขาหลบซ่อนแล้วโจมตีนาโชได้สำเร็จ เมื่อจับตัวนาโชได้แล้ว แคสต่อยไม่ยั้ง บังคับให้มันต้องเปิดเผยคนที่อยู่เบื้องหลัง แต่ไม่คาดคิดว่านาโชกลับดื้อรั้นไม่ยอมบอกความจริง ว่าใครคือเจ้านายแคสหมดความอดทน โยนมันลงไปในสนามทันที หลังจากถูกกดน้ำหลายครั้ง นาโชในที่สุดก็ยอมสารภาพ ว่าเจ้านายของมันชื่อโจเซฟ ที่ส่งนาโชไปฆ่าอีวอน เพราะเธอคือผู้แจ้งเบาะแส เมื่อได้เบาะแสที่ต้องการแล้ว แคสก็บีบคอนาโชจนขาดใจอย่างไร้ความปราณี จากนั้นใช้โทรศัพท์ของมันโทรหาโจเซฟ ประกาศว่าจะเปิดโปง ความลับทั้งหมดที่อีวอนค้นพบ แต่โจเซฟกลับไม่สะทกสะท้าน ตรงกันข้ามยังขู่แคสว่า ถ้ากล้าทำจริงเขาจะทำให้เสียใจไปตลอดชีวิตพูดจบก็วางสายโทรศัพท์ทันที แล้วหันหลังออกจากห้องทำงานเหมือนกำลังเตรียมการบางอย่างอีกไม่นานต่อมา โจเซฟแจ้งกับผู้ช่วยเขาจะไปไมอามีด้วยตัวเอง
ว่าแอนนา
เพื่อตรวจสอบสินค้าที่ค้างอยู่ เพราะผู้ซื้อเริ่มหมดความอดทน สองวันที่ผ่านมาโทรมากดดันไม่หยุด บังคับให้เขาต้องส่งของให้เร็วที่สุดแต่ในเวลาเดียวกันนั้น แคสก็แกะรอยตามเบาะแส จนมาถึงท่าเรือ ก่อนหน้านี้เขาแอบลอบเข้าไปในโกดังเก็บสินค้าแล้ว ช่วงที่พวกกาดเปลี่ยนเวรไปพัก เขารีบพุ่งเข้าไปในออฟฟิศข้างๆทันที เขารีบจัดการพวกพนักงานที่ไม่ทันตั้งตัว จากนั้นก็เร่งดึงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ ขณะเดียวกันแคสกำลังคัดลอกไฟล์ข้อมูล ทันใดนั้นรปภคนหนึ่งก็โผล่มาด้านหลัง เอาปืนจ่อกลางหลังเขา แต่เพียงวินาทีถัดมา แคสก็จัดการพวกกาดได้ทั้งหมดอย่างรวดเร็ว แล้วรีบหนีออกจากที่เกิดเหตุทันที โดยไม่รู้เลยว่ามีหนึ่งกาดที่รอดตาย โชคดีเอาตัวรอดมาได้ แล้วรีบโทรรายงานทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นที่นี่ให้โจเซฟรับทราบ หลังออกจากท่าเรือแคสรีบโทรหาร็อกโค บอกว่าเขาเพิ่งพบ เบาะแสใหม่บางอย่างและจำเป็นต้องไปไมอามี อีกไม่นานเขาก็จอดที่สนามบินร้าง เขาเดินผ่านซากเครื่องบินเก่าอย่างระวัง แล้วเจอคนที่ร็อกโคส่งมารับเขา ชายคนนั้นคาบซิการ์ถือไม้เท้า ดูไม่น่าไว้ใจนัก แต่แท้จริงแล้วเป็นนักบินเก่าประสบการณ์ ไม่พูดพร่ำทำเพลงคุยตรงๆ บอกเหตุผลที่ต้องไปไมอามีให้เขาฟัง จากนั้นก็ยื่นเงินที่เตรียมไว้ให้ สิบนาทีต่อมาเครื่องบินก็ทะยานขึ้นฟ้าได้สำเร็จ มุ่งตรงสู่ไมอามี ตลอดการบินนักบินคนนี้ ซึ่งเคยประจำการในกองทัพอากาศก็เล่าประสบการณ์ทหารไม่หยุดปาก แต่แคสที่เหนื่อยล้าทั้งวัน ไม่มีอารมณ์จะคุยด้วย นักบินเลยแนะนำให้เขาพักสายตาก่อน ระหว่างที่เหลือเขาจะจัดการทุกอย่างเอง แต่เพิ่งหลับไปได้ไม่นาน นักบินก็แอบไปที่ห้องนักบิน แล้วชักปืนออกมายิงใส่แคส โชคดีด้วยสัญชาตญาณของอดีตสายลับ แคสยังคงระวังแม้ยามหลับ เขาหลบกระสุนแรกได้อย่างฉิวเฉียด แต่ปืนก็หล่นไประหว่างการต่อสู้ เขาจึงไม่มีทางเลือก ต้องเข้าตะลุมบอนกับอีกฝ่าย ทั้งสองสู้กันดุเดือดในห้องแคบๆ แม้แคสจะถามคาดคั้นอย่างไร อีกฝ่ายก็ไม่ยอมบอกชื่อเจ้านาย เพียงพูดว่าคนคนนั้นถูกเรียกว่ามิสเตอร์เอ็กซ์ ส่วนเรื่องอื่นเขาไม่รู้จริงๆ ท้ายที่สุดทั้งคู่แย่งปืนได้อีกครั้ง แต่แคสก็เหนือกว่านิดหน่อย เขายิงถูกอกนักบินอย่างแม่นยำ ทันที นักบินสิ้นใจตาย แคสจึงลากร่างบาดเจ็บของตัวเอง ขึ้นนั่งที่เก้าอี้นักบินควบคุมเส้นทางการบินต่อไป แล้วรีบแจ้งให้ร็อกโคทราบ ว่าคนของเขาถูกซื้อตัวไปแล้ว ตอนนี้เขาต้องหาคนช่วยใหม่แทน หลังวางสายเสร็จ อดีตสายลับกองทัพอากาศ รีบดึงคันบังคับเร่งตรงสู่ไมอามี แต่ในคืนนั้นเอง บ้านพักของมิกากลับมีแขกไม่ได้รับเชิญ เธอรีบคว้าปืนที่แคสทิ้งไว้ให้ ค่อยๆเดินไปทางประตูอย่างระวัง แต่พอเพิ่งก้าวออกไป กลับถูกปืนสีดำมืดเจาะเข้าที่หัว ฝ่ายตรงข้ามใช้ลูกสาวของแคสข่มขู่เธอ สถานการณ์นั้นมิกาไม่มีทางเลือก จำต้องทิ้งปืนยอมจำนน อีกด้านหนึ่งเจ้าหน้าที่วิลลิสแห่ง เอฟ บี ไอ เพิ่งสืบจนพบที่กบดานของโจเซฟ ตามคำสั่งจากซูซานหัวหน้าใหญ่ และเตรียมดำเนินการลอบสังหาร ดังนั้นทันทีที่โจเซฟกำลังจะรับประทานมื้อเช้า หลังจากเอาชนะนักฆ่าที่ถูกส่งมาลอบสังหารเขาได้สำเร็จ โจเซฟก็รีบโทรหาผู้ช่วยทันที โจเซฟสั่งอาณาให้เตรียมเครื่องบินทันที เขาต้องออกจากที่นี่โดยด่วน ในขณะเดียวกัน วิลลิสก็กำลังเฝ้าสังเกตโรงแรมอย่างระมัดระวัง เมื่อรู้ว่าภารกิจลอบสังหารล้มเหลว เขารีบเก็บกล้องส่องทางไกลแล้วหนีไปทันที เมื่อค่ำคืนมาถึง แคสใช้ชื่อของมิสเตอร์เอ็กซ์ไปที่บาร์ บาร์ของโซโลมอนซึ่งเป็นผู้ซื้อที่คอยกดดันโจเซฟ แต่โซโลมอนเหมือนจะรู้ตัวตนปลอมของเขาตั้งแต่แรก ทันทีที่เข้ามาในบาร์ แคสก็ถูกการ์ดต่อยล้มลง แล้วถูกลากไปต่อหน้าโซโลมอน คราวนี้แคสเลิกแสร้งทำเป็นคนอื่น แล้วถามตรงๆ ว่าโจเซฟหลบอยู่ที่ไหน เพราะเขามีเรื่องต้องสะสางกับมัน แต่โซโลมอนบอกว่าโจเซฟตายแล้ว แคสยังไม่ยอมแพ้ถามต่อเรื่องมิสเตอร์เอ็กซ์ แต่เรื่องนี้กลับเต็มไปด้วยปริศนา ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา แต่ยังไม่ทันขาดคำ ลูกน้องรีบรายงานโซโลมอน ว่ามีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเข้ามาในบาร์ และบนจอวงจรปิดคนนั้นคือวิลลิส แคสรีบบอกว่า เขาไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกับคนนั้น แล้วถามต่อว่าอีวอนสืบเจออะไร ถึงถูกฆ่าตาย แต่ยังไม่ทันให้โซโลมอนตอบ เสียงปืนก็ดังขึ้น โดยไม่ทันตั้งตัว วิลลิสยิงตายกาดคนสนิทของโซโลมอน แล้วรีบเดินเข้ามาบอกว่าเขาแค่จะมาเก็บงาน แต่โซโลมอนโกรธจัดด่ากราดไม่หยุด ทันใดนั้นวิลลิสก็ลั่นไกอย่างเด็ดขาด จากนั้นหันปืนมาที่แคส ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้าย แค่ทำตามคำสั่งของซูซาน หวังว่าแคสจะกลับมาที่เบียโดยเร็วที่สุด แต่แคสไม่ได้ยิ้มตอบแม้แต่น้อย เพราะการปรากฏตัวของเขานั้นกระทันหันเกินไป เขายังไม่กล้าไว้ใจเต็มร้อย และเมื่อทั้งสองกำลังจะคุยกันจริงจัง กระสุนนัดหนึ่งก็พุ่งใส่วิลลิส แคสรีบคว้าปืนจากพื้นขึ้นมา เห็นวิลลิสหายใจรวยริน ในใจแคสรู้สึกซับซ้อนยิ่งนัก จนถึงวินาทีสุดท้าย วิลลิสยังพยายามชักชวนให้เขากลับมา แต่แคสบอกว่าเขาจะคิดให้รอบคอบ แล้วเลือกเส้นทางที่ถูกต้องที่สุด จากนั้นก็เดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับ ออกจากบาร์แล้วเขาโทรหาร็อกโคอีกครั้ง คนที่คอยช่วยเหลือจากระยะไกล ร็อกโคบอกให้เขาหารถปอร์เช่ สีดำที่มีสติกเกอร์รอยยิ้มด้านหลัง แคสได้ยินดังนั้นก็รีบเจอรถเป้าหมาย แต่ทันทีที่นั่งลง เขาได้รับวิดีโอเข้ารหัส ภาพบนจอคือมิกาและลูกสาวสองคนถูกจับเป็นตัวประกัน พวกมันใช้สิ่งนี้ บังคับให้เขาต้องทำตามคำสั่ง แคสโกรธจัดทันที รีบสตาร์ทรถออกไปจากลานจอด หลังจากเดินทางทั้งคืน เขาก็มาถึงรังของพวกคนร้าย คนออกมาต้อนรับเขาคือโจเซฟ ในแว่นดำอีกครั้ง แคสยอมมอบอาวุธทันที แล้วถามตรงๆ ว่าลูกสาวกับมิกาอยู่ที่ไหน แต่โจเซฟกลับพูดอย่างใจเย็น เปลี่ยนเรื่องไปเชิญเขาดื่ม กาแฟสักถ้วย แล้วบอกกับแคสว่า เขาไม่ใช่คนอยู่เบื้องหลังการลักพาตัว ตัวการที่แท้จริงคือมิสเตอร์เอ็กซ์ ส่วนเขาเป็นเพียงแพะรับบาปเพราะตอนนี้ทั้งสองต่างก็มีศัตรูร่วมกัน ทำไมถึงไม่เลือกที่จะร่วมมือกันล่ะ แต่แคสบอกว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อเจรจา อาชญากรรมของโจเซฟมันชัดเจนเกินไปแล้ว เขาจะไม่มีวันจับมือกับมันเด็ดขาด แต่ทันใดนั้นเอง เมื่อโจเซฟคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายได้เปรียบ เหตุการณ์ก็พลิกผันอย่างไม่คาดคิด แท้จริงแล้วแคสได้สวมเสื้อเกราะกันกระสุนไว้ก่อนแล้ว เมื่อมั่นใจว่าเขาปลอดภัย เขารีบเล็งปืนใส่อันนา แล้วถามว่าลูกสาวกับมิกาอยู่ที่ไหน แต่ทว่าอันนากลับใจเย็นอย่างประหลาด บอกว่าแคสไม่มีวัน ออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัย ทันใดนั้นลูกน้องจำนวนมากก็พุ่งเข้ามา ระดมยิงใส่แคสอย่างบ้าคลั่ง หลังจากจัดการพวกนักฆ่าทั้งหมดได้สำเร็จ แคสรีบมุ่งหน้าเข้าไปในคฤหาสน์ ไม่คาดคิดว่าที่นี่ก็มีนักฆ่าซ่อนตัวอยู่ แต่สำหรับแคสผู้ช่ำชอง การจัดการพวกนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร ต่อมาแคสก็พบในที่สุด ลูกสาวและมิกาที่ถูกกักขังเอาไว้ แต่ก่อนที่พวกเขาจะหนีไป อันนาที่บาดเจ็บกลับยื่นโทรศัพท์มือถือให้เขา บอกว่าใช้สิ่งนี้จะหามิสเตอร์เอ็กซ์ได้ หลังจากนั้นด้วยแรงเฮือกสุดท้าย แคสก็จัดการนักฆ่าที่พยายามลอบโจมตีได้สำเร็จ แล้วใช้เบาะแสในโทรศัพท์มือถือ มุ่งหน้าไปยังที่ซ่อนของมิสเตอร์เอ็กซ์ แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือ มิสเตอร์เอ็กซ์แท้จริงแล้วคือซูซูกิหัวหน้าของเขาเอง แคสแทบไม่อาจยอมรับความจริงได้ เขาไม่คิดเลยว่าคนบงการเบื้องหลัง ที่จ้างโจเซฟฆ่าอีวอน และยังตามล่าเขากับมิกะ กลับเป็นคนที่เขาไว้ใจที่สุด แต่เมื่อเผชิญกับความโกรธของแคส ซูซานกลับบอกว่าทุกสิ่งที่เธอทำก็เพื่อประเทศชาติ โจเซฟกับโซโลมอนก็สมควรตาย ตราบใดที่กำจัดพวกกาฝากเหล่านี้ได้ การเสียสละสายลับไปหนึ่งสองคนจะเป็นไรไป แคสได้ยินแล้วก็รู้สึกว่ามันช่างไร้สาระ แต่ยังไม่ทันจะตอบโต้อะไร ร็อกโคก็ปรากฏตัว พร้อมกับปืนในมือ แท้จริงแล้วเขารู้แผนการของซูซานตั้งแต่แรก แม้กระทั่งนักบินที่ถูกส่งมาก็เป็นคนของเขา ที่ถูกส่งมาเพื่อฆ่าแคส จากนั้น ซูซานก็เอาความปลอดภัยของลูกสาวมาเป็นข้อต่อรอง บอกว่าแค่แคสอยากเข้ามายุ่งกับเรื่องของเธอ เธอก็จะปล่อยพวกเขาไป แต่แคสไม่หวั่นไหว แท้จริงเขาได้ส่งข้อมูลการสืบสวนของอีวอน ให้ เอฟ บี ไอ ไปตั้งแต่แรกแล้ว ทันใดนั้นเอง ทีมสายลับติดอาวุธครบมือ ก็บุกเข้ามาในคฤหาสน์ล้อมซูซานกับร็อกโคเอาไว้ และในที่สุดมิสเตอร์เอ็กซ์ก็หนีไม่พ้นกฎหมาย ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ส่วนการลักลอบค้าอาวุธของโจเซฟและโซโลมอน ก็สิ้นสุดลงตั้งแต่นั้น ไม่มีใครพูดถึงอีก แคสใช้เวลาพักผ่อนกับลูกสาวที่ชายหาด มองข่าวบนมือถือ และในที่สุดก็ถอนหายใจโล่งอก เรื่องราวจบลงที่นี่ ใครที่สนใจ สามารถไปดูภาพยนตร์ต้นฉบับเรื่อง Jungle Valley Pride ได้ คุณค่าของหนังอยู่ที่ชื่อเสียง แต่คุณค่าของรีวิวนั้นอยู่ที่ความรู้สึก เรื่องราวของวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ พวกคุณคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ